สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนทำรถให้เหมือนกับอ่าปกคลิปของเรานะทุกคน เพราะที่เรามานี้ก็ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่า เรามาเอามาใช้สกูตเตอร์เนาะ แล้วก็ไปหาสกูตเตอร์กันเลย มันก็จะอยู่ทางจอดรถของโรงเรียนนะทุกคน ก็กดคำมาเนาะ แล้วก็เข้าไปที่เมนูเข้าไปที่ Chara Edit Item แล้วก็ Right Hand แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆ ก็จะเจอคำว่า ที วี Camera ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน มันก็คือกล้องนั่นเองเนาะ แล้วก็ปรับ อุณหภูมิ เอ้ย ปรับ อ่า องศาหรือ ทิศทางให้มันแบบตรงกับตามใจที่ เออ ว่าเราเห็นว่า มันตรงดีหรือยัง จากนั้นเราก็มาขยายในส่วนของกล้องเลยนะ เพื่อ ให้มันเหมือนรถเนาะ จากนั้นเราก็ดูทิศทางว่ามันดีหรือยัง ก็เพิ่มขนาด แล้วก็ปรับ เพื่อความ เหมือนนะทุกคน ก็จะปรับให้มันตรงมาประมาณนี้ มันก็จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับ ข้างหน้าของรถอยู่นะ ก็ปรับเรื่อยๆเนาะ อ่า ได้ประมาณนี้แล้วเราก็ เพิ่มขนาดอีก แต่เราจะเพิ่มเป็นความกว้างนะทุกคน จากนั้นเราก็ อ่า ปรับตามความตามใจของตัวเองเลยนะ แต่พี่ก็จะทำประมาณนี้เนาะ หรือว่ามันใหญ่เกินไปเราก็ลดลงมานะ อ่า แล้วก็เทสดูว่ามันแบบใช้ได้หรือยัง ถ้าเรายังไม่พอใจเราก็เพิ่มได้อีกเลยนะ จากนั้นเราก็ปรับมุมกล้อง แล้วก็ทำสีที่เราอยากได้เลย แต่พี่ก็จะเอาตามธีมของมันเลยเนาะ ก็คือสีน้ำเงินหรือสีฟ้านั่นเอง แล้วเราก็เข้าไปที่โพสแล้วก็ไปที่ตรงซิทเนาะ แล้วก็หา ท่าที่มัน เหมาะสม นี่ก็จะประมาณนี้ ท่านี้เลยทุกคน ก็คือท่าที่สิบเอ็ดของท่านั่งเนาะ เห็นจะสังเกตว่ารถมันจะท่วมตัวเรา แล้วก็ปรับ ให้มันเล็กลงเลยนะ พอได้อย่างนี้แล้วก็เสร็จแล้วทุกคน เราก็ปรับอีกนิดนึง อ่า ได้แล้ว ก็จะได้ประมาณนี้เลย สำหรับใครที่อยากไปทำตามก็ทำตามได้เลยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย